หมดเลย่อ่ะ
นี คุณ
เฮ้ย
อุ้ย
ใส่สบายไหมเก๋ไหม
บูมของบูมก็สวยอ่ะ
หมวก
เก๋ปะ
อุ้ยของบูมอุ้ยฉันจะเอาสีบูมแต่นี้สี
ของบูมสีออก น้ำเงิน
นี่
เขียวเหนียวซับมันคือของฉันอยู่แล้วนี่จ้ะ
นี่อันนี้ของย่าเป็นที่คาดผมอุ๊ยอันนี้เป็นผ้าบาแบบบา
โอ้เลิศ
เฮ้ย
ติกทั้งใต้
และอันนี้ก็คือของฉัน
ทะเลปะ
ไม่ละอันนี้คือเป็นเหมือนกางเกงช้างลายกางเกงช้า
คือ โดยปกติเวลาเราไปทะเลอะย่าเราต้องมีผ้าเราก็ไปผูกเอง
ง
อันนี้ของฉันเลย
ถูก
แต่อันเนี้ยมัน
เหมือนกัน
เฮ้ยที่คาดผมก็นิ่ม
คือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วเธอจ๋าอันนี้คือของดีของจังหวัดระนอง
ผู้หญิงยกกำลังจาก ระนองของน่าช็อปนี่นอกจากของสวยๆงามๆแบบนี้แล้วนะ
ระนองใช่
จ๋าย่า
ยังมีพวกอาหารทะเลแปรรูปต่างๆกะปิกุ้งแห้งปลากุเลาเค็มทุกอย่างก็ชอบหมดเลย
ใช่เสื้อผ้าแฟชั่นจากผ้าปาเต้ก็คือมีหมดเลยคุณอันนี้คือเก๋มากยางรัดผมคุณย่า
เขาทำดีอ่ะ ใช่เนี่ย
เนี่ยถ้ารัดอย่างเงี้ย
จริงๆ
เฮ้ยเธอฉัน
เราไปทะเลกันได้เลยนะ
เดี๋ยวจะพาไปทั้งชิมทั้งช็อปเลยนะคะ
อ่า
ของดีจากเมืองมากเสน่ห์อย่างระนองแต่ก่อนจะไประนองเราไปที่
จ้า
ร้านนี้ก่อน
อื
ร้านนี้จะพาไปกินของแซ่บของอร่อยอย่างเช่น
ม อาหารอีสานเหรอ
ตำตกครกแบบจัมโบ้
เฮ้ย
ตำตกครกคือคนตำมาตกลงไปในครกเลย
โห ตกครก ไม่ใช
ไม่ใช่ร้านลาวเดอร์
่ ค่ะ
ครับจะมีอีสานมีไทยแล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยนะครับผมมันเป็นแบบส้มตำมีลาบน้ำตกมีไก่สุวรรณเนี่ยจะแนะนำเลยนะครับอร่อยไม่มีกระดูกด้วยที่สำคัญเข้มข้นรสจัดจ้านปลาร้าที่นี่หอมนัวรสจัดจ้านครับผมเชิญชวนมาชิมร้านลาวเดอร์เมืองทองธานีนะครับผมเปิดทุกวันเลยครับ
เธอจ๋าเป็นร้านอาหารไทยอีสานที่เปิดบริการมานานกว่า 9 ปี รสชาติคือจัดจ้านถึงใจ น้ำปลาร้าที่ใช้เป็นสูตรพาสเจอร์ไรส์นี่สะอาด ส่วนมะละกอขูดใหม่ทุกวัน
เฮ้ย
แช่น้ำแข็งก่อนตำมันจะทำไม
มันกรอบ
มันจะกรอบ มันจะอร่อย มันจะสด นี่โอ๊ยแต่แล้วเมนูนี้
โอ้ยน่ากินมากเลยแม่ใส่เห็ดหูหนู
โอ๊ย น้ำลายไหล บรรยากาศร้านนะคะ นอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยบรรยากาศของร้านเขาเนี่ยก็จะเป็นร้านที่แบบเรียบง่ายอบอุ่นนะคะ เมนูมีให้เลือกเยอะมากอย่างอันเนี้ย ตำตกครกจัมโบ้โอ้โหเฮ้ยคืออะไรตำตกครกก็คือเป็นส้มตำใส่เห็ดหูหนูปลาร้าหรือจะเป็นตำปูปลาร้าหมูยอกุ้งสะดุ้งส่วนอันนี้ไก่สุวรรณเป็นไก่ถอดกระดูกค่ะเลาะกระดูกไก่ออกทั้งหมดก่อนจะนำไปทอดจนหนังกรอบแบบนี้
อือหือ เฮ้ย ชิ้นใหญ่ๆ นี่ไงไม่มีกระดูก อือหือ
ก็คือเหมาะกับแพทมากเพราะแพทไม่ชอบ
ไม่ต้องมานั่งแทะใช
แกะกระดูกอันนี้ก็ถอดกระดูกออกไปเลยหรือจะเป็นลาบคั่วอีสานหมูค่ะเป็นลาบรสเข้มข้นผสมเลือดหมูปรุงแบบสุกหรือจะเป็นแกงอ่อมเห็ดรวมค่ะเครื่องแกงตำเองน้ำแกงข้นหอมสมุนไพรรสเข้มข้นแบบบ้านๆ
่
ชุดหมูทอดน้ำพริกปลาร้าอันนี้สิต้องเด็ดแน่นอน และแพทก็เชื่อว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทุกโต๊ะจะต้องสั่งเลยก็คือชุดหมูทอดแล้วก็น้ำปลาร้าแบบนี้นะคะ ผัดชาหม่าล่าไวๆทะเลค่ะ รวมเครื่องเทศจีนสไตล์หม่าล่าเข้ากับเครื่องผัดชาได้อย่างลงตัว ตับกระเทียมกรอบ เป็นตับหมูผัดกระเทียมแน่นๆ เนื้อนุ่มกรึบไม่คาวไม่แข็งนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่คุณทิพย์เขา confirm ว่าแพท
โอ้ยนี่น่ากินมาก
ฉันรู้ว่าเธอชอบเธอห้ามพลาดคือลาบทอด
ยังไง
เนี่ยดูดิแม่
รสเขาจัดจ้าน กรอบถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วยังจัดจ้านไม่พอ
โรยใบมะกรูด
คุณเติมพริกแห้งเข้าไปหน่อยแล้วจบเลย
ว้าว
ร้านเปิดทุกวันนะคะ
น่ากินอ่ะ
11 โมงจนถึง 5 ทุ่ม แต่อยากให้สั่งก่อน 4 ทุ่ม เพราะครัวปิด 4 ทุ่มครึ่ง ร้านอยู่หมู่บ้านเมืองทองธานีโครงการ 2 อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ๋อ
แต่ละอย่างคือ
เมืองทอง
อ่ะ
น่ากินม
น่ากิ
น่ากิน
าก
นวันก่อนชวนคนข้างบ้านไปกินอาหารป่าโอ้โหแซ่บๆดีๆทั้งนั้นโอ้โหมีทั้งอาหารแบบต้มแกงแล้วมีหลากหลายมากเลยร้านนี้นะคะครัวกำนันต่อยเด็ดมากค่ะ
สไตล์อาหารป่า อาหารอีสาน แล้วก็อาหารทั่วๆไปพวกกะเพราพวกอะไรพวกเนี้ยคือที่ร้านส่วนมากจะตำน้ำพริกเองผัดเผ็ดก็ทำเอง แม่ครัวเนี่ย ทำอาหารมา30 กว่าปีแล้วครับ ถูกสุดก๋วยเตี๋ยวได้40 บาทครับก็ฝากร้านครัวผู้ใหญ่ต่อยด้วยนะครับมีทุกอย่างทุกสไตล์ครับ
นี่แกเปลี่ยนชื่อครัวกำนันต่อยจริงๆร้านเดิมคือครัวผู้ใหญ่ต่อยล่าสุดเป็นกำนันแล้วนะคะจึงเปลี่ยนชื่อร้านเป็นครัวกำนันต่อยนะคะเป็นร้านอาหารที่เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่าง
อืม แล้วอันนั้นอบตหรืออะไรคะที่เดินข้างๆ
ท่านรองนายกอบต.พาไปรับทานนะคะ
อ่า
คือท่านบอกว่าชื่นชอบอาหารป่ามากจึงพาดิฉันไปนะคะปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ท่านชื่นชอบซะส่วนใหญ่คือเขามีทั้งอาหารจานเดียวกับข้าวก๋วยเตี๋ยวตามสั่งหม้อไฟส้มตำรวมถึงอาหารป่ารสจัดจ้านทำถึงทำเด็ดคือไม่แพ้กันเลยแม่ครัวปรุงด้วยฝีมือล้วนๆเลย
ใช่ไหม ก็คือเหมือนรสมือแม่เลยเราไปกิน
จริง แล้วรสแซ่บนัวไม่หวงเครื่องวัตถุดิบนี่คือเน้นจุกๆเลยเมนูแนะนำนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่คือสายก๋วยเตี๋ยวนะ
อุ๊ยบูมชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยต้มเล้งซุปหางวัวซุปขาไก่แปะซะปลาช่อนปีกไก่ทอดเมนูอาหารป่าถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เขาเลยกบทอดกระเทียมอย่างนี้คือเด็ดมาก
โอ้โหกับแก้ม
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ
อุ๊ยนกกระจอกเทศ
ผัดตะภาพบูมใบตอง
ตาภาพเหรอคุณย่า
มีผัดตะภาพด้วยนะคะมีผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดปลาไหลมีผัดเก้งผัดชาปลาคังเครื่องสมุนไพรต่างๆคือใส่ไม่ยั้งรสชาติก็เข้มข้นทานกับข้าวสวยร้อนๆคือรสเกินค่ะใครเป็นสายอาหารป่าต้องมาที่ร้านนี้เลยนะคะร้านหยุดทุกวันที่16ของทุกเดือนเวลาเปิดคือ8 โมงเช้าถึง
อืม ค่ะ ว้าวเลยเนาะ เขาไปไหนอะวันที่16อะ
16คือในร้านของเขาเนี่ยก็จะต้องไปลุ้นอะไรบางอย่างลุ้นเพื่อที่จะวันพรุ่งนี้จะทำอาหารอะไรให้ลูกค้า
อืม
จ้
ลุ้นอย่าง
อ
า
นี้นะคะ
่า
พิกัดนะคะร้านเขาปักหมุดไปเลยค่ะครัวผู้ใหญ่ต่อยปักหมุดอันนี้นะ
คนมาคุยคุณเมื่อกี้อะผู้ใหญ่ต่อยอะ
บางขุนกอง
ไม่ใช่นั้นเป็นอบตเลยนะ
ที่นั่งกินอยู่ <laughs>
อันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ให
อ่า
เออ
ญ่ข้างบ้านนะคะอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีแต่อาหารดีทุกอย่างเลยคุณ
จริง
คือไปทั้งครอบครัวแยกได้ไงคุณพ่อก็อาจจะกินพวกอาหารป่าไอเราก็
ยาก
อืม
จะมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรของเราใช่ไหม
อือหือ
เออ
เด็กๆก็จะมีพวกปีกไก่ทอดปากเป็ดทอดอะไรพวกนี้อู้ดีอ่ะกินอิ่มแล้วไปงานนี้กันเส้นทางแห่งอัตลักษณ์ระนองนะคะระนอง
อ่า ค่ะ
The Iconic Journey ค่ะได้เวลาพาทุกคนไปเที่ยวช็อปชิมของดีที่มากเสน่ห์อย่างจังหวัดระนองกันแล้วนะคะจังหวัดระนองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทะเลเขาก็จะใสธรรมชาติสวยๆที่น่าไปสัมผัสมากๆนะคะแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เช็คอินไม่ว่าจะเป็นภูเขาหญ้าพระราชวังรัตนรังสรรค์บ่อน้ำร้อนรักษาวารินบ้านร้อยปีเทียนสือจุดชมวิวสกายวอล์กและอีกมากมายเลยส่วนอาหารอร่อยมากคนเมืองระนองก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแต่ครั้งนี้เนี่ยของดีจากระนองไม่ได้รอให้เราไปถึงที่นะคะเพราะเขากำลังจะยกทั้งเมืองมาให้เราช็อปกันถึงที่กับงานนี้ค่ะเส้นทางแห่งอัตลักษณ์ระนองระนอง
อืม ค่ะ
The Iconic Journey งานแสดงและจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์และบริการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองและจัดเจรจาธุรกิจการค้าซึ่งงานดีๆที่จัดโดยจังหวัดระนองเนี่ยภายใต้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างมูลค่าเพื่อเชื่อมโยงการค้ากับกลุ่มประเทศ BIMSTEC และอาเซียนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ค่ะ
ปีนี้เขามีจัดทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ใน 2 พื้นที่ใหญ่ค่ะ ให้เราได้ไปช็อปกันแบบเต็มอิ่มเลยครั้งที่ 1 ค่ะ ที่เซ็นทรัลจันทบุรีวันที่ 19 จนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะคะ ครั้งที่ 2 ค่ะ ที่ Paradise Park กรุงเทพค่ะ ตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ จนถึงวันที่ 21 ธันวาคมปี 2568 นี้ค่ะ ในงานนี้จะมีร้านค้ากว่า 30 ร้านค้าจากจังหวัดระนองค่ะ ตั้งแต่ทริปท่องเที่ยวทะเลระนอง ซึ่งมีทั้งหมู่เกาะน้อยใหญ่และสามารถเชื่อมโยงไปถึงหมู่เกาะพม่าได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังมีของกินของใช้ไปจนถึงของฝากที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว เช่น อาหารทะเลแปรรูปกะปิกุ้งแห้งปลากุเลาเค็มซาลาเปาทับหลีนะคะ หรือจะเป็นกาหยูนะคะ ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นจากผ้าปาเต๊ะ เครื่องประดับมุกแท้ระนองค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์กาแฟหอมๆจากสหกรณ์การเกษตรอีกด้วยค่ะ
นี
น่
แล้วมาดูผลิตภัณฑ์ต่างๆใครจะเชื่อว่าระนองมีกาแฟ
ี่ กาแฟดีจริง
และนี่มุกแท้
มุกแท้
เก๋ไหม 8,500คุณ
นี่แล้วช่วงนี้เราต้องหามุกมาใส่นะสี
เส้นนี้เดี๋ยวซื้อเลย
เส้นนี้
เสื้อสีเข้มๆเข้า
เดี๋ยว
เลิศ
กัน
เส้นนี้ซื้อเลยเนี่ย
มาก
สวยม
เลิศมาก
8,500
ากเนี่ย
เลิศมากเป็น
เนาะ
แล้วดู
มุกระนองมุกระนอง
มีทั้งสร้อยต่างห
ต่าง
ต่างหูแล้วคือให้ดูว่าเขาคัดเลือกมุกเนี่ยมันเป็นรูปหัวใจ
ู จ้า ใช่เนี่ยค่ะ
คุณ
อ๋อใช
เห็น่ไหม
เขาคัดเลือกอันนี้คือรูปทรงธรรมชาติ
ธรรมชาตินะ
ไม่ได้แบบว่าแบบมีการแบบเจียหรืออะไรแต่อันนี้คือเป็นการคัดเลือกมา
คัดมา โอ้โหตายสวย
แล้วก็ยังมีสินค้านะคะจากผ้าปาเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะ
นี่อันนี้ก็คือใส่กับเสื้อยืดแล้วคือจบเลยคุณเก๋แบบ
กางเกงเล เนี่ยมีทุกสีเลยเนี่ย
เก๋มาก
เนี่ยหรือจะเป็น
แล้วถ้าไปทะเลก็เป็นผ้าโพกหัว
ผ้าโพกหัวที่หลายคนเอ๊ะที่เห็นเราใส่อยู่ ก็คือมาจาก
อันนี้เป็น
เนี่ยคุณดูสิ
ระนองเหมือนกัน
ผ้าปาเต๊ะหรือเป็นผ้าลายช้าง
เนี่ย แล้วเขาคือเราไม่ต้องผูกด้านหลังนะทุกคนเขาใส่ยางยืดไว้ให้แล้วเราแค่สวมเป็นเหมือนหมวกและอันนี้บุมเอา
นี่
เครื่องประดับที่มีหลาย
ที่รัดผมมาติด
ๆ อย่างนี่ก็ทำจาก
เก๋ปะ
จริง
เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยที่บูมเอาไปติด
กับผ้า
เขามีอย่างนี้เลย
จริง
ใช
สวย
รวมถึงนี่ก็ยังมี
่
ที่คาดผม
ที่คาดผมนะคะ
นุ่มๆ
อาหารแปรรูปอาหารทะเล
อ่ะ
น้ำแร่น้ำแร่คุณ
น้ำแร่ระนองขึ้นชื่อมาก
อากาศร้อนก็สเปรย์น้ำแร่
บ้านเรา
สเปรย์น้ำแร
หน่อยเก๋
่
ค่ะ
มาก
ส่วนด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเค็มคั่วโบราณอย่างเงี้ย
ใช่เม็ด
กาอยู่
อุ๊ยอันนี้
มะม่วงหิมพานต์
น่ากินมาก หรือจะเป็น
เม็ดมะม่วง
อันนี้ถั่วลายเสือปะอันนี้
ไม่ใช่แม่
กาอยู่
อะไรอ่ะ
เม็
กาอยู่ระนองเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อเป็นมะม่วงหิมพานต์
ดมะม่วงเผา แบบนี้ดีไม่มันไม่
นี่
เขายังไม่เอาปอกออกเปลือกออก
มัน แต่กินทั้งเปลือกได้นะมันจะแบบขมนิดๆแต่มันอร่อยแต่มันหอมอันนี้แบบคั่ว
ใช่ ใช่ และนี่คือราคาเอาจริงๆ
อันนี้อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
ปลากุเลา
ได้ราคาพิเศษ
ราคาแบบดีมาจากชาวประมงจริง
ปลาเล็กปลาน้อย เสริมแคลเซียมปลาเล็กปลาน้อย
จริงอันนี้เอาไปทานกับสลัดก็ได้หรือง่ายๆคือข้าวต้มขาวกะปิ
อ่ะข้าวต้ม
หรือจะเป็นกะปิแท้ก็ได้จากระนองเลย
แท้ ใช่และอันนี้คือเก๋มากความน่ารักคุณอันนี้คือรองเท้าเชือกสานนะคะ
โอ้โห
นี่น่ารักไหม
เก๋แบบเดินทะเล
สี
อะ
เดินทะเลเก๋แล้วแบบเป็นเชือก
สีดี
จริงเขาแมทสีดี
คือแบบน่ารักแบบสุดๆทุกคน
สวยอ่ะ อันนี้เป็นลายใช่ไหม
แล้วแบบใส่สบายน้ำหนักดีมากๆเลยนะคะของระนองแบบแท้ๆเลย
และภายในงานนะคะเขายังจัดโซนไว้ให้เดินเพลินสุดๆเลยเช่นโซนแสดงและจำหน่ายสินค้าโซนเจรจาธุรกิจการค้าโซนแลนด์มาร์คจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆนี่ก็มีแล้วก็โซน showcase โชว์สินค้าไฮไลท์จากผู้ประกอบการทั้ง30ร้านด้วย
นอกจากของดีแล้วนะคะงานนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ลุ้นรางวัลทุกวันด้วยนะคะกับกิจกรรมแชะแชร์โชว์นะคะเพียงถ่ายภาพในงานค่ะแล้วติดแฮชแท็กระนอง The Iconic Journey นะคะรับไปเลยคูปองแทนเงินสดมูลค่า50 บาทนะคะต่อด้วยนี่คุณไปหมุนวงล้อพาโชคนะคะช็อปครบ300 บาทก็มีสิทธิ์หมุนวงล้อนะคะลุ้นของรางวัลมากมายและยังมีนาทีทองนะคะสินค้าลดราคาพิเศษนะคะเฉพาะช่วงเวลาสุดเซอร์ไพรส์ค่ะและของรางวัลอีกมากมายภายในงานนะคะ
นอกจากช็อปกันสนุกแล้วนะคะ เขายังมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจการค้า Business Matching ค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการระนองได้พบกับนักธุรกิจนำเข้าส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันที่ 20 พฤศจิกายนที่โรงแรม New Travel Lodge นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ และวันที่ 18 ธันวาคมค่ะ ที่โรงแรม Novotel กรุงเทพบางนานะคะ เป็นเวทีที่ช่วยยกระดับสินค้าและขยายตลาดไปยังภูมิภาคอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของจังหวัดระนองค่ะ ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักเสน่ห์ของเมืองนี้ให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของดีผู้คนหรือวัฒนธรรม ทุกอย่างล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ค่ะ
ย้ำกันอีกทีค่ะงานจัดขึ้น 2 ครั้งนะคะครั้งที่ 1 ที่เซ็นทรัลจันทบุรีวันที่ 19-23 พฤศจิกายนนี้นะคะและครั้งที่ 2 นะคะที่ Paradise Park กรุงเทพวันที่ 17-21 ธันวาคม 2568 นี้อย่าลืมไปพบกับของดีเมืองระนองกันนะคะ
และนอกจากงานนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมด้วยนะคะไปงานเราด้วยนะคะจากแซฟเฟอร์นั่นเองนะคะที่ชั้น G เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
ค่ะวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรก สายกินนะคะมาฟินกับร้านเด็ดๆของพวกเราได้เลย
ใช่
เพราะบอกเลยว่าครั้งนี้เราขนไปทั้งหมด
จ้ะ
70 กว่าร้านค้านะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นวันนี้วันแรกจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้
5 โมงเย็นเนี่ยมีพิธีเปิดด้วยนะคะ มีไปเจอพวกเรา 3 คนนะคะ แล้วก็พิธีกรอีก 2 รายการด้วย และที่สำคัญพี่โดมคุณพี่โดมปกรณ์ลามน้องยี่หวา มาจากละครน้ำผึ้งขมนั่นเองนะคะ ไปฟินกับอาหารอร่อยๆงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปต้อนรับคุณปุแล้วก็น้องนุ้ยกันได้นะจ๊ะในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ค่ะชั้นจีค่ะ
ไปเจอกันค่ะ และงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ต้องขอขอบคุณน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย เบงเบงเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลต นมโฟโมสเกรเตอร์ไมเซปติกไมบาซินนะคะ กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าเซอร์เคิลเพรสทีจและศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วยค่ะใช่ค่ะ
อยากให้ไปกันคือทุกปีที่เราจัดทุกครั้งที่เราจัดปีละหลายครั้งเนี่ยมีแต่อาหารอร่อยและไปสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้ากันด้วย
ส่วนงานนี้ก็ควรจะไปนะคะ
เตรียมช็อป ถูกค่
บอกเลยคุ
ใช่
ะ
ณจะได้ของดีแบบที่พวกเราตอนนี้กำลังช็อปกันอยู่
คุณได้ไปแล้ว
อ๋อเนี่ย
ถูกต้อง
คุณต้องช็อปอุ้ยสีเหลืองก็ขึ้นหน้ามากเลยคุณเพื่อนพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามี
จริง
ค่ะ
สิ่งดีๆรออยู่ค่ะสีเหลืองก็ดี
เหลือให้ย่ามั่งสินั่นสีอะไร
นี่ย่าสีนี่สีเหลืองไหม
โอ้ชมพู
รวมสายกินมาฟินร้านเด็ดที่งานแจ๋วแซ่บเฟอร์ เลือกชิมของอร่อยกว่า 70 ร้านค้า และพบกับนักแสดงช่อง 3 ทุกวัน 13-19 พฤศจิกายนนี้ที่ชั้นจีเซ็นทรัลปิ่นเกล้า